สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพุธที่ หก กันยายนนะครับ ราคาทองคำของเรานะครับ ตอนนี้ได้มีกรอบการเคลื่อนที่นะครับ ปัจจุบันเนี่ยอยู่ใน สอง กรอบแล้วเท่านั้นนะครับ ในสามเหลี่ยมรูปลิ่มนะครับของกรอบ Day เนี่ยปัจจุบันนะครับเขาเรียกว่าได้ Payout มาแล้วนะครับ ก็คือมันจะเป็นแนวต้านนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยได้มีการปรับตัวลดลงมาอย่างชัดเจนนะครับ เมื่อวานเนี่ยเป็นแท่ง bearish นะครับ ยาวๆเลยนะครับ ประมาณสัก สิบห้า เหรียญนะครับ ราคาปรับตัวจากช่วงประมาณ หนึ่งเก้าสามหก สามเจ็ด นะครับ ลงมาถึง หนึ่งเก้าสองสาม โดยประมาณครับ หนึ่งเก้าสองสาม สองสี่ นะครับ ก็เป็นไปตามโครงสร้างของพฤติกรรมราคานะครับ พฤติกรรมราคาของเราเนี่ยเราบอกว่านะครับ มันอยู่ ภายใต้นะครับ ตัวกรอบสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการกลับลงมา retest ตัว channel เดิมนะครับ ก็เราก็จะมีกรอบการเคลื่อนที่ที่ชัดเจนนะครับ แบบนี้นะครับ จุดนี้ราคาปรับตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็ราคาปรับตัวกลับขึ้นไป แล้วไปชนแนวต้านก็ย่อกลับตัว ลงมานะครับ มาดูในเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย ในตอนที่ราคากลับลงมานะครับ ผมประเมินไว้ว่าราคาจะลงมานะครับ พักตัวอยู่แถว หนึ่งเก้าสองห้า นะครับ ก็เป็นจุดที่ราคามาพักตัวจริงนะครับ เมื่อวานเนี่ยราคามาปิดที่ หนึ่งเก้าสองห้าจุดสาม นะครับ วันนี้ก็ยังคงพักตัวอยู่นะครับ เพราะว่ามันมี อี เอ็ม เอ ยี่สิบ วันอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยได้มีการ cross นะครับ ตัด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลงมานะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าโดยลักษณะการเคลื่อนที่โดยทั่วไปนะครับ จุดนี้นะครับ มันน่าจะทำให้เกิดการเด้งของราคาได้นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็อาจจะลงต่อนะครับ target ของรอบนี้ผมมองว่าราคามีโอกาสลงกลับไปหา หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ได้เป็นอย่างน้อยนะครับ จุดนั้นจะเป็น demand zone นะครับ จุดที่ราคาพักตัวเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก่อนที่จะมีการแรลลี่กลับขึ้นมานะครับ ในเรื่องของ Fibonacci Retracement นะครับ ก็ปัจจุบันนะครับ สอง ชุดการเคลื่อนที่นะครับ จากชุดย่อนะครับ จากที่เคลื่อนที่ลงมาจาก หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ แล้วก็ เคลื่อนที่ปรับขึ้นมาจาก หนึ่งแปดเก้าสอง นะครับ ก็ย่อขึ้นมานะครับ โดยประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ แถว หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ พอมันเจอแนวต้าน weak นะครับ มันก็เริ่มมีการปรับตัวลงนะครับ จาก swing high จุดนี้นะครับ เชื่อมไปหา swing low หนึ่งแปดเก้าสอง เนี่ย ก็ลงมานะครับ ปัจจุบันแนว Fibo สามสิบแปด นะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งเก้าสองสอง เอ่อ หนึ่งเก้าสองเจ็ด โดยประมาณนะครับ ทีนี้นะครับ วันนี้จะเป็นยังไงต่อ เราไปดูในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าราคา เมื่อวานนี้นะครับ มันมีการเคลื่อนตัวลงนะครับ จากเดิมนะครับ เราจะมีแผนการเทรดนะครับ ว่าในจุดที่ หนึ่งเก้าสามห้า นะครับ ซึ่งเป็น neckline ของโครงสร้าง Head and Shoulder บริเวณนี้นะครับ ถ้าราคามันเด้งขึ้นไปนะครับ ถึงช่วงประมาณ สี่สองสี่สาม นะครับ เราจะโฟกัส short ลงมานะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ คือราคาเนี่ยได้มีการเคลื่อนที่ลงจริงๆนะครับ จาก หนึ่งเก้าสามห้า นะครับ ลงมาที่ หนึ่งเก้าสองห้า แต่ว่าการเด้งของมันนะครับ มีการปรับตัวขึ้นไปแค่ประมาณ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ บริเวณนี้นะครับ ราคาไปชนอยู่หลายครั้งนะครับ ซึ่ง ท่านที่เป็นนะครับสาย breakout นะครับ อาจจะพิจารณานะครับเข้าออเดอร์ตรงนี้นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าราคามันอยู่ต่ำเกินไปนะครับ ราคาอาจจะมีการ retracement กลับไปสูงกว่านั้นนะครับ ก็เลยแนะนำว่า สี่สองสี่สาม น่าจะเหมาะกว่านะครับ ก็ ส่วนตัวเนี่ยจะไม่มีออเดอร์นะครับ แต่ว่าเข้าใจว่าหลายท่านนะครับ น่าจะมีออเดอร์ short กันลงมานะครับ ก็ถึงเป้าหมายแรกนะครับ หนึ่งเก้าสองห้า เป็นจุดที่เป็น previous high เดิมนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา แล้วก็มันเกิดการ break out มานะครับ ตอนหัวค่ำของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ราคาลงมาแล้วนะครับ แต่จากจุดนี้นะครับ ถ้าดู สี่ เอช จะมี อี เอ็ม เอ นะครับ ก็ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ พักตัวอยู่ แล้วก็ในโครงสร้างนะครับของ เทรนนะครับ เทรนลงในปัจจุบันเนี่ยของกรอบ สี่ เอช นะครับ เราก็จะมีเส้น speed line เส้นนี้นะครับ เป็นตัวกดราคานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามีโอกาสกลับขึ้นไป test ตัว speed line เส้นสีแดง แล้วก็อาจจะมีการปรับตัวลงอีกนะครับ จากจุดนี้นะครับ ลงมาหา low เดิม หนึ่งเก้าสองห้า หรือแม้กระทั่งลงไปหาแนวรับของ trend line หรือว่า channel นะครับ ประมาณสัก หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ซึ่งจุดนั้นเนี่ยถ้าราคาลงไปนะครับ เราต้องดูอีกทีว่าราคามันจะกลับตัวขึ้นมาตามเทรนนะครับ ในขาขึ้นก่อนนั้นนั้นได้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะพักตัวแล้วก็ลงต่อนะครับ เราก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับ ค่อยๆดูไปเป็นทีละ step นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะครับ คาดการณ์แนวโน้มวันนี้นะครับ ก็แนวทางนะครับ ผมก็จะเน้นที่การโฟกัส sell เป็นหลักนะครับ การโฟกัส sell เนี่ยมันจะมี สอง จุดนะครับ จุดแรกจะเป็น หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ หนึ่งเก้าสามศูนย์ เนี่ยจะมีนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของกรอบ สี่ เอช นะครับ ประมาณ สามศูนย์สามหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาอาจจะเด้งไปแค่นี้ แล้วก็ปรับตัวลดลงต่อนะครับ ก็จะเป็นแนวเส้น speed line นะครับ แถว หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ จุดที่สองที่เราจะโฟกัส short นะครับ ก็จะเป็น neckline นะครับ หนึ่งเก้าสามห้า นะครับ หนึ่งเก้าสามห้า เนี่ยก็เป็น neckline ที่มันเกิดการ break out มาเมื่อวานนะครับ ถ้า ในกรณีที่ราคาขึ้นไป หนึ่งเก้าสามห้า นะครับ มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงมานะครับ หาช่วง หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนที่มันชนแนวรับของ trend line นะครับ เราจะต้องรอดูว่าราคาเป็นยังไงนะครับ หรือว่าเราจะใช้การแบ่งปิดนะครับ เพราะว่าราคามันอาจจะเกิดการ retracement ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะลงต่อไป หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะครับ ซึ่งมองว่าเป็น target นะครับ หรือว่าระยะการเคลื่อนที่ที่คาดหวังนะครับสำหรับการเคลื่อนที่ลงในรอบนี้นะครับ ตอนมันถึง หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะครับ สมมุติว่ามันถึง หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เนี่ย ราคาจะมีการกลับตัวนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นมาทดสอบนะครับ แนวต้านของ channel เดิมนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันติดแล้วก็ย่อลงมาแล้วนะครับ ทีนี้พอมันย่อลงมาในระดับที่เหมาะสมนะครับ สักพักมันอาจจะปรับตัวขึ้นไปอีกทีนะครับ ก็คงต้องติดตามกันดูต่อนะครับ ในช่วงวันสองวันต่อจากนี้นะครับสำหรับท่านที่มี bullish bias นะครับ ท่านที่มี bullish bias เนี่ย ผมแนะนำว่าจุดที่น่าสนใจนะครับ ที่อาจจะพิจารณาลองนะครับ หรือว่า buy กลับขึ้นไปเนี่ย น่าจะเป็นช่วงราคาประมาณสัก หนึ่งเก้าหนึ่งห้า นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เป็นการแรลลี่ของพฤติกรรมราคารอบล่าสุดนะครับ การแรลลี่รอบล่าสุดนะครับ จะเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อราคาลงมาถึง หนึ่งเก้าหนึ่งห้า มีแนวโน้มที่จะเกิดการปรับตัวขึ้นในระดับสูงนะครับ อาจจะกลับจาก หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ขึ้นไป หนึ่งเก้าสามศูนย์ ได้อีกครั้งนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ เราคงต้องติดตามพฤติกรรมราคากันต่อไปนะครับ วันนี้คาดว่าราคาเนี่ยจะเกิดการ retracement ย่อยนะครับ แล้วก็ปรับตัวลดลงต่อนะครับ และอย่าลืมนะครับกลับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำในครั้งถัดไปนะครับ วิเคราะห์ดีมีแนวทางให้ที่หน้าเพจ Forex Trade Review สวัสดีครับ